สำหรับในช่วงนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าโอ้โหปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อมปัญหามลพิษในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูสถิติในการจัดอันดับโลกผมว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากนะครับบางช่วงบางตอนกรุงเทพมหานครของเราเนี่ยนะฮะก็ไปติดอันดับหนึ่งในห้าของเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดอันดับต้นๆของโลกนะครับบางช่วงก็หนึ่งในสิบบ้างเนี่ยนะครับเป็นสถิติที่ไม่น่าภาคภูมิใจเลยนะครับแต่นั่นก็คือที่มาของแนวความคิดในการพัฒนาอุปกรณ์ตัวนึงขึ้นมาครับนั่นคือเครื่องกำจัดฝุ่นละอองตรงนี้สามารถตอบโจทย์ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้พาคุณผู้ชมไปดูกันเลยครับ
ปัญหาฝุ่นละอองกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวที่หลายคนให้ความสนใจมากขึ้น จากภาวะคุณภาพอากาศที่สร้างผลกระทบต่อสุขภาพ โดยเฉพาะค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นละอองขนาดเล็ก ทำให้หลายหน่วยงานคิดค้นวิธีกำจัดลดปัญหาเหล่านี้ คุณอภิชัยจิตสังวรวงศ์พร้อมทีมงานวิศวกรจึงร่วมกันคิดค้นเครื่องพ่นละอองระยะไกลพลังเทอร์โบที่ได้มาจากพลังงานลมจากพัดลมหรืออุโมงค์ลมมาบวกกับหัวฉีดที่พ่นได้ไกล สามสิบถึงห้าสิบ เมตร ปัจจุบันพ่นได้ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร นำมาติดตั้งกับตัวรถเพื่อออกกำจัดฝุ่นตามท้องถนนได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยรถคันดังกล่าวนำเครื่องพ่นละอองระยะไกลที่ใช้งานอยู่แล้วในพื้นที่ เช่น โรงงานผลิตเหล็กโลหะหนักและระเบิดเหมืองหิน นำมาปรับขนาดให้เล็กลง สามารถบรรจุน้ำได้ในจำนวนมากโดยความพิเศษอยู่ตรงที่สามารถปรับระดับความละเอียดของละอองน้ำได้ตามความต้องการ เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่และปริมาณฝุ่นละออง ยิ่งละอองเล็กมากก็จะสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่นในอากาศได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย อีกทั้งรถบรรทุกน้ำขนาดเล็กคันนี้ยังสามารถนำไปใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ควบคู่กันไปได้อีกด้วย โดยที่รถรุ่นเดิมจะต้องมีพนักงานที่เป็นคนขับและพนักงานอีกคนที่เป็นผู้ควบคุมหัวฉีด ส่วนรถคันนี้มีรีโมทคอนโทรล สามารถใช้พนักงานคนเดียวในการทำงาน รวมถึงสามารถพ่นน้ำได้ในระยะไกล และเติมน้ำได้ทุกที่ คุณอภิชัยกล่าวเพิ่มเติมว่าปัญหาเรื่องของฝุ่นจะยังคงอยู่กับประเทศไทยไปอีกนาน เพราะฝุ่นไม่ได้หายไปไหน เมื่อต้องพบเจอกับอากาศร้อน อากาศแห้งและลมแรง ฝุ่นก็จะลอยขึ้นมาอีก ทำให้การกำจัดฝุ่นเป็นเรื่องใกล้ตัว อาคาร บ้านที่พักอาศัย จึงสมควรมีระบบฉีดพ่นละอองน้ำ เพื่อช่วยลดภาวะฝุ่น โดยปัจจุบันเครื่องพ่นละอองเทอร์โบ สามารถเลือกขนาดหรือปริมาณของน้ำที่ถูกฉีดออกไปได้ ตามสภาพการทำงานที่เหมาะสม อีกทั้งยังสามารถปรับระยะใกล้ไกลของน้ำที่ถูกฉีดออกไปได้ว่าต้องการระยะไกลกี่เมตร และปัจจุบันได้มีการปรับใช้ระบบการทำงานด้วยมินิเทอร์โบที่สามารถใช้งานได้ง่าย เพียงแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ทันที
หลักการในการลดฝุ่นเนี่ยคือตัวนี้เป็นเครื่องพ่นน้ำละอองละเอียดเราพ่นไปในระยะที่เราต้องการสมมุติว่าเครื่องเบอร์สี่สิบพ่นไประยะสี่สิบเมตรนะฮะควบคุมพื้นที่คือสี่สิบเมตรแล้วมันจะจับฝุ่นยังไงเพราะฝุ่นเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม อะไรก็ตามนะฮะ หลักการก็คือสมมติเม็ดฝุ่นอยู่เนี้ยพ่นละอองไปมันจับให้ฝุ่นมีน้ำหนักแล้วมันก็กดลงมากับพื้น นะฮะฝุ่นมันก็จะไม่ฟุ้งกระจายขึ้นมาและอีกส่วนหนึ่งก็คือ เพิ่มความชื้นในบรรยากาศโดยรอบพอมีความชื้นปุ๊บเม็ดฝุ่นที่มันจะฟุ้งกระจายทีนึงเนี่ยมันก็ถูกความชื้นกดลงมา ฉะนั้นทำให้การลดฝุ่นเนี่ยสมบูรณ์ นะครับ
สำหรับหัวฉีดละอองพลังเทอร์โบนี้ นอกจากจะช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองได้แล้ว ยังช่วยคลายร้อนในงานอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งบริษัทวางเป้าหมายที่จะขายให้ลูกค้ารายย่อยมากขึ้น อีกทั้งยังมีตลาดต่างประเทศที่มีประชากรอาศัยอยู่มาก ทำให้ต้องประสบปัญหาเรื่องฝุ่น โดยเฉพาะประเทศที่ต้องพบเจอกับอากาศที่ร้อน ซึ่งจะมีผลทำให้ฝุ่นลอยตัว ทำให้เครื่องพ่นละอองเทอร์โบขนาดเล็กกำลังได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น สำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์แบรนด์ TBF อยู่ที่การเป็นแบรนด์ของคนไทย ได้รับการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า เครื่องหมายบริการจากสำนักเครื่องหมายการค้า กรมทรัพย์สินทางปัญญา เป็นสินค้าเพื่อคนไทย โดยหวังว่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือช่วยลดปัญหามลพิษที่กำลังคุกคามคนไทยทุกคน
น่าชื่นชมมากครับคุณผู้ชมที่คนไทยนั้นสามารถประดิษฐ์เครื่องในการกำจัดฝุ่นละอองได้ ถ้าหากว่าทำแล้วประสบความสำเร็จตรงนี้จะช่วยคนไทยได้อีกเยอะเลยแหละครับ